เนาะ หาเมียง่ายอยากดูก็ปากบาน เออเออคือ ผ่านมาทางช่องบักเขือเออเนาะเออปอบกับอื้อก็ก้อยอ่ะขอให้ลูกขอให้ร้านทุกผู้ทุกคน
ครับปู่
มือถูกมือหลักมือถูกมือหมายอายุวันนะถูกขาพาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะเอออย่างได้คือได้แค่แค่นี้อืมไม่อ่านเพราะก็รู้รูปเป่าอ้าวไงวะอีกเลยอืม
ลูกเขา
นางกุลวราจะปูพร้อมพวงมาลัย
เออ ของนางกุมวราใช่ไหมเนี่ย
จ้าปู
นางกุมวราวงจำปี
ลุงจำปา
วงจำป่า ดอกไม้บังคือหนังพอ
อยาก
มันว่าไม่จำปีแล้วมันจำป่านั่นเนาะ ป้ามองจบมองงามแต่เรื่องมองดู
งามอยู่ครับปู่
ป่าผู้ขาวทั้งน้อยหมายความมาหลอกมาไล่มารวนรวนน่ะ
ครับ
เออขอให้อึ้งนางกุมวราวงจำปาหายมือโขกมือรักมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขะภาระหึงหึงแล้วก็รวงวัดถึงมาเนี่ยพวกมาได้ถวายพออีกเก้าทิพข่วงเด้อ เด้อเก้าทิพเด้ออืม งาม พวกมาได้เก้าทิพ อืม
พวงมาลัยเก้าสิบบ่ปู่
ไม่ อืม อันนี้นาง
วันจะ
ปัญจรสบัญจรสบัญ
จ้าวันเกิดพรุ่งนี้อวยพรก่อนนะ
เออปัญจรสท่าดือพวกมาได้เก้าข่วง
ปู่ก็อ่านหนังสือเก่งตัว
ใช่
เออทำบุญวันเกิดล่วงหน้าแห่ไปเบอร์เกิดล่วงหน้า
นี้
แห่ไปเบอร์เกิดมืออือ เป็นนางบ่เกิดมือใครบ่เกิดมือก็อวยพร ไปก่อนพวกอวยพรไปก่อนก็ได้คือเนาะ
ครับปู่
นางปัญจรสท่าดือขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้ห่างมือคือได้ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าปรารถนาถึงใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูกนะ เอออยากได้ลูกจักแปดคนก็เอาแปดตัวลูกเด้องวดถึงมาเอาลูกแปดคนเอาผัวผู้เดียวกับพ่อละ จะเอาหลายคนหลายผัวนั่นนะมันคือตีกัน
โอ้ย
อ้าวเบาแล้วน้ำไรเหนื่อยเว้ยเรื่อง น้ำไรเหนื่อยไหมเรื่อง
ครับปู่
เอาลูกแปดคนผัวผู้เดียวแล้วลูกเด้อเอออือนั่งปั่นจะรถโอ้ยพ่อก็อวยพ่อไปทั่วชื่อหมอว่าค่ะ ไอ้ก็เก่งนะเรื่องมาถ้าได้ผัวคนเดียวเออมันกับว่าถือกันเข้าใจว่า
ครับปู่
ขั้นเอาหลายคนมันหัวแตกเนี่ยอืมนะ โอเคผ่านแล้วนะเอออันนี้เขาค่ะ
ลูกกับเสกจะปู
ฮะ สองคนบ่เนี่ย
จ้า
โอ้มาคืองอมแต่เนาะเออลืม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 ให้นางว่าถือทุกรอบทุกรอบทุกรอบบางดูบ่ได้พ่อปากคอไงพ่อตัวนะ
ครับ
เขาแค่ขายแค่ปากคอไงก็ได้ คือปากคอไงเรายังเหลือผักหอมอื่นเรื่อง
โอ้เบิ่งไม้ดูปู่เบิ่งไม้ดูบัดนี้ โอ
บาทหนึ่งเกือบได้ข้างตัวนึง
้ คือมักโพด
อ้าจะคือจะหมาจะคือจะหมามันจะถูกมกถูกใจเนาะ แค่นั้นเคยทำมันคือมันขวนเลย คือทุกรอบทุกรอบเสียเอ็ดได้สองหมื่นสองหมื่นมาทานสองละหาชี มันบ่คือดอกดีดี แค่นั้นแค่ขี่ไรแค่ชกโดดชกโดดยังไม่ชกได้บ่มร่างยัง ถ้างั้นอยากเป็นตัวอย่างที่ดีว่า ตัวอย่างที่ดีก็ทำให้คนดูสิ พวกงูพวกเขาถวายผู้ละหาเมืองบอกเสียเอกกับอีนักก็ถวายสองละหาชี มาเป็นแต่เอาเป็นตัวอย่างนะ เอออันนี้กับพ่อว่าอยู่แบบว่า
ตามไปที่หลัง
มันถือคือว่ากัน
โอ้
ว่าคือเรื่องอะไร
คืออยู่บ่ปู
เออลูกชายมันคุ้นคุ้นเก็บมาเรื่อง
ครับศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ข้างว่าเอาใบมือมาจ้างกับพ่อได้
ครับปู
เออชื่อมือบ่มี มันไม่ใบเดียวเลย
ครับปู
เออเบาแล้วก็ใช้กระเป๋าไว้ก็
อ่า
มันจะหายเนาะ
ใบ ใบใหญ่
มันจะหายเรื่อง
ใบใหญ่ใส่
ถือไว้ถ้าเป็นตัวอย่างเรื่อง ใบใหญ่เขาจะเก็บไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยไง
โอ้
ครับปู
เนาะเอาเข้าตู้เซฟเลยเด้อ
อืมใบเล็กเอาไว้
เออใบเล็กเอาไว้ชูเนาะ
อื
จงไม่กล้ารักหรอกเพราะมันน้อย
ม ปูไม่ธรรมดาเลยเนาะปู
เออนิดเดียวนิดเดียวเนาะเออขอให้นางกล่องก่อยก็บอกเคสเออถอดแหวนที่นี่ยังไม่จ่าย ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานอายุวันนะสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยๆวันนี้ขอให้ถูกหวยสิบเก้า
สิบเก้า
โอเคเนาะ
จ้าปู่
ครับสาธุสาธุปู่
งานได้แค่ ได้แค่เหมือนไปบ่ะ
แล้วจ้าปู่
หมดแล้วว่ะไม่เป็นไรหมดแล้วก็ไม่เป็นไร เออปานี้ก็ถือไว้ว่าอ้าวจะได้กินบ่น้ำมะพร้าวหอมจาก อีนักไข่เนี่ยอืม มาบ่ได้จิ้มก็ถือบ่ได้ โอ้ฟังเพิ่มอีพอฟังเพิ่มขอโทษหลายๆนะอีพอเออฟังเพิ่มว่าค่ะ โอ้ยอีนักไข่เหียงเอออีนักไข่เหียงกำลังเรียนใหม่พ่อกำลังเรียนใหม่อืมวันนี้เอออีนางนักน้อยติดธุระเออเข้าโรงเรียนไม่ได้เพราะอะไรใส่ชุดไม่ทันอืมชุดมันเปียกว่าข้างเออก็เลยให้อีนางขายเหี่ยมมาเขาเว้นรอเนาะ
เขาเล่นหรอ
เออเขาเว้นตัวเนี่ยเขาเออเขาเว้นนะ
ครับปู
เออน้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำทักทิศเออแม่คู่กินไปแล้วให้หุ่นบางร่างเพี้ยวจากอายุหาชิบหายชิบหาแล้วลูกเด้
โอ้
จ้า
อมาปูงามแท้ กินเขาแล้วงามทันทีเลยเด้
งามทันทีเลยบ่ปู
งามคักทิพหาก็งามคักมึง
อืม
ครับปู
เนาะมาเปิดน้ำอายุแม่คู่นี่แหละเป็นน้ำแม่คู่กินน้ำบอกเผาให้พ่อนั่นแหละ
ครับ
อายุหาชิบแล้วเปิดชิบหามาเริ่ม
<laughs> ครับปู
มาเปิดกังทันอืม
กินน้ำมะพร้าวผู้จบผู้งามเนาะปูเนาะ
ไม่เขียงผู้ใดไม่เขียงผู้ใดเขียนเขียนเกิดมาอีกอ่ะ
ครับปู
โอ้ยถือว่าแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าวอ่ะจึงว่ามึงจะของเนาะ ที่ไรเมื่อกูหันได้เขียนเกิด คือไรได้เขียนกันแต่ว่าบ่อึดเมียเลย ไม่จะค่อนมากเนาะ ตาตีปีบมันแบบโอ้ คือไรเมื่อผู้สาวมาข้างหลังเรื่อย
ฟันกับแม่นได้ปู
เออฝันทำไมวันนี้ถึงแม่นคักเลยเถื่อนก่อนถ้าเบิ่งแล้วบ่เถื่อ
วันนี้เป็น
พ่อจะไปบอกเป๊ะเด้อถ้าเบิ่งเถื่อก่อนคือว่าจังไหน
งวดนี้บ่ปู
มือแน่มือเคือไพ่คือไพ่คือไพ่แน่เนาะ
ครับปู
ถูถ้าเบิ่งเถื่อนก่อนเด้อผู้นี้ เรื่อง
ครับ
เออกดติดตามผู้นี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเถื่อนจนขวัญใจคนจนจะมาแล้วนะพูดอ่ะ มากหลายมากในใจยังไหม
ครับปู
อีน่ายนี่คือว่าอีน่ายนี่หายฟังเด้อ
ครับปู
เอาน้ำมะพร้าวกินแล้วคือว่าขวดคน เปิดจังทางเรื่อง
มัน มันเป็นน้ำมันที่สามปู
ไม่เปิดน้ำมาที่ถามอีหรือว่าบอกแต่ขวดคนเราเรื่องว่าตั้งแต่มาแต่ที่เลย
จ้ะ
มาทางเปิดจะคือเหรอเรื่อง
เว้าขวัญ เว้าขวัญเด้อได้ยินอยู่
อ๋อกระตามบางคนอื่นเนาะ ว่าเขาแต่เรื่องอย่างพันผิวเนาะเนี่ยเนาะถ้าว่าคนอื่นบ่ถือก็ไปชื่อว่าต่างมันบ่ลืม
ครับปู
เออแม่นอีหรืออันมืออีง่ายอันนึงว่ะ มักเสียจวน เท่าเท่าเรื่อง อายุหูจักว่าเท่าไหร่ ร้อยเก้าปีพูดมาเรื่อง
ร้อยเก้าปี ร้อยเก้าปี
ร้อยเก้าปีมากมาเสียจวน เสียจวนหูจักว่าอายุเท่าไหร่เรื่อง
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปด
สิบแปด
เออแต่ว่าผู้มามักร้อยเก้าปีพูดนะ
ครับปู
งวดนี้แหละเขาใช้ว่าเขียนกันต้องพิจารณาอายุนะ ต้องพิจารณาอายุเขียนก่อนนะ เออมึงจะผู้มากมาเรื่อง
ครับปู
บ่จักผู้หน่อยผู้ไงบ่จักผู้เฒ่าผู้แก่ร้อยเก้าปีก็ยังมักเขียนจวนไหม เพราะฉะนั้นอืมเขียนจวนต้องถูกตรวจ ต้องถูกตรวจอืมอายุ หูจักว่าอายุเขียนก่อนเท่าไหร่เรื่อง
เท่าไหร่ครับปู
บ่หูจักคือกัน
เสียจวน
ก็ให้เช็ดก่อนเว้าชัดว่าจะไปเว้าก่อน
เออให้เสียจวนเว้าให้เสียจวนเว้า
ครับผม
เนาะอืม
ครับผม
บ่มีบ่มีไผรู้จัก
เออ ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกวันหวยออกเมื่อไหร่ค่อยจะรู้เรื่องอายุเสียด้วยเข้าใจไหม
ครับผม เข้าใจอยู่ครับ
โอเคเนาะ เอออาให้ลูกให้ร่างมือฉกมือหลับมือฉกมือมันอายุวันนั้นถูกข่าวพารันหึงๆแล้วก็เบื่อว่าจังไรเอา
ปูจ๋า นางสมภารจ้ะปู
เออใครเด้อถัง
อ่า
เออว่าถึงไปแล้วฝันดีมั้งมึง
โอ้โหเลือก ว่าจะไปแล้วได้ได้ได้อันนี้
เออมือก็เรื่อง
ครับปู
เบาคอเที่ยงก็ได้เรื่อง
เบ้ย
บ่อยากบ่ท่านางสมภารบ่
จ้ะ
โอ้อีนางสมภารเยอรมันบ่
จ้ะปู
โอ้ยอีนางสมภารเป็นจังไงหิมะนั่นน่ะ ก็มาเข้าตัวไปหิมะนั่นน่ะ แต่คือจะว่ามือหิมะบ่ ประเทศไทยห้ามว่ามือได้หิมะเนาะเนาะ
ครับปู
โอ้เป็นจังทันเนาะ เอออีนางสมภารเท่าหนาวไปหรอ
<laughs>
เออหิมะตกแห้งๆอีพอว่าท่านว่าอืม โอ้อีนางสมภารมามือนี่เกือบบ่ทันเนาะเกือบคืนรถบ่ทันได้ยืม
ครับปู
รถอีนางสมภารมาเกือบบ่ทัน รถคันสุดท้ายของเด้อ หมูจักบ่เบิกมาตัวได้นั่นน่ะ
เบอร์เท่าไหร่ล่ะปู
คันสุดท้ายคันสุดท้ายรอบสุดท้ายด้วยนะรอบสุดท้ายนะบางจำปืนนะ
ครับผม ครับปู
รอบสุดท้ายมือแรงนะ
ครับ
อีนางสมภารเกือบตกเครื่องเกือบมาบ่ทันชิบแปดจึงชิบแปด
สิบแปด
เบอร์ชิบแปดเกือบบ่ทันยังวะ
มาบ่มีแล้วว่าซั่น
ครับปู
เออชิบแปดเกือบบ่ทันยังวะหึ
หิมะหมดแล้วปู หิมะหมดแล้วจ้ะ
ว่าเหมือนเราบอกหิมะ บ่ว่ามันมันมือหิมะรู้ไหมพอบ่หูจักเนาะ เพราะว่าหิมะเป็นตัวจังไหน เขาว่ามันเป็นก้อนน้ำแข็งอืมมันเป็นคุกฝุ่นเนี่ยโอ้เขาเอิ้นหิมะบอกจังค่ะ
หิมะ หิมะ จ้าปู
เอาบ้านเฮาเวลา มือน้ำแข็งเขาถือว่าเอิ้นหิมะบ่ บอกแค่เออเอาหิมะใช้แก้วให้พ่อแล้วว่า ว่าจะคือว่าบอกแค่เออ
ว่าที่สุดละปู
เขาว่าเป็นน้ำแข็งเรื่องหิมะน่ะ
ครับ
จ้าปู
วันนี้แค่เออเอาหิมะใส่ให้พ่อหน่อยนะ จะทำไมอีกแล้วดิ
ครับปู
เอามีคำตอบอีกแล้วไหมเออ
ครับ
เออขอให้อีนั่งสมภาพมือขกมือหลังมือขกมือไม้อายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะกิจการงานเจริญก้าวหน้าเออเดี๋ยวก็ได้มาหาพอดอก เออเป็นงั้นคือคือได้มาค่าเครื่องบินเก็บปุ๊บ เก็บปุ๊บเครื่องบินนะมาได้ทึกแป๊ดทึกแป๊ดรอบทุกทางแล้วลูกเออ อ่ะหึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกม้วยไปบ่ะ
หมดแล้วจ้าปู
ไปแล้วครับปู
เออสีหน้าร่วงเรียบ่ะของแท้เราเรียกยืมอืม
ครับ ครับปู
เอออีนั่งหลายให้ว่าพ่อคือว่าอีกดวงบ่คือไปธุระอยู่นี่
โอ้ปูว่าจะไปเดินแม่ครูว่าจะไปธุระปู
กาหันละกะว่าว่าท่านแล้วเนาะธุระการงานพอว่าท่านเถิดเนาะอืมก็จะเฮ็ดจังไดล่ะเนาะ
ครับ ครับ
ก็ต้องทำใจคือละยืม
ครับ
เนาะ โอเคเอา ให้ลูกรักมือฉกมือหลังมือฉกมือไม้อายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอ่าเจริ
สาธุสาธุ
ญ
ค่ะสำหรับแนวทางของวันที่สามมกราสองห้าหกหกเนาะค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์ก็จะมีอยู่เนาะค่ะหนึ่งห้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งหกแล้วก็ห้าเก้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับค่ะ ปู่ก็ได้บอกว่าอายุเก้าสิบปีเนาะค่ะก็ทำบุญได้ค่ะ และสำหรับนางถุงผ้าถวายปัจจัยมาปู่ก็ยังให้ไปซื้อวิตามินเก้าศูนย์อีกค่ะสำหรับผู้ใดที่ตามนายสนมเนาะค่ะนายสนมก็คือปู่ให้เก้าศูนย์ค่ะ ปู่ให้เก้าศูนย์เนาะค่ะสำหรับแตงโมก็คือให้หนึ่งเก้าแต่ว่าจานคือหกค่ะ ฟังดีๆ พิจารณาคักๆค่ะ ปู่ให้ยิ้มไปซื้อกุ้งมาก้อยเนาะค่ะใส่บักกอกห้าหน่วยค่ะ ก็เลยเขียนห้าเก้าลงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ค่ะสำหรับขันไข่ของเจวันเนาะค่ะก็จะมีท้ายเงินที่ปู่ให้ เอฟ ซี ไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็คือศูนย์ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ แล้วปู่ตอนปู่ฉันน้ำมะพร้าวปู่ก็อวยพรเนาะค่ะ ก็คือต่ออายุให้แม่ครูค่ะอ่ามื้อนี้อายุสิบห้าปู่ย่ออายุให้เนาะค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วค่ะ ให้ปังๆร่ำๆรวยๆค่ะ ลงตัวเลขรอบใดก็ให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาขอให้สายบุญสุผู้สุคนทางใกล้และทางไกลมีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ